ร่วงอีกแก้ว กวาดทุกวัน ยิ่งกวาดยิ่งร่วง
พี่แดงแกจะทำอะไรอ่ะ
ก็จะเผาเอง
แกจะเผาทำไมเล่า เพราะว่าช่วงเนี้ยทางสุโขทัยเขาประกาศอะว่าให้งดเผานะ เพราะว่ามันมี PM 2.5
แล้วถ้าไม่ให้เผาแล้วจะให้ทำอย่างไรเล่า
ก็ตอนเนี้ยอบต.ทับผึ้งอะจัดโครงการปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษใบไม้อะเพื่อลดภาวะการเผาไหม้ของชาวบ้านที่เอาใบไม้อะไรเนี่ยไปเผาอะพี่ไปดูกับฉันไหมพรุ่งนี้9 โมงเดี๋ยวฉันไปรับ
เอาไปก็ไป
ไม่ทันเร็วๆแกช้าจริงเลยอะ
อ้าวเป็นไง มาเรียนรู้เขาด้วยนะ
จ้าอยากรู้เป็นยังไง
พอดีวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้ง มีโครงการเกี่ยวกับเรื่องทำปุ๋ยหมัก แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของเจ้าที่อบต.แล้วก็อสมแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกัน ส่วนข้อดีมันก็จะเป็นในส่วนที่ว่าลด PM ด้วยเนาะลดฝุ่นละออง
ก็คือลดการเผา
การเผา
การเผาในแปลงฟาง เพราะว่าการเผามันทำให้เกิด PM ทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์อย่างเงี้ย
และอีกอย่างก็
ได้
เอาไปเป็นปุ๋ยหมักด้วยเจริญประหยัดต้นทุนในการลดรายจ่ายเนาะและเพิ่มรายได้ด้วยขยายโอกาสให้กับคนด้วยเนาะได้ไปอย่างน้อยเราก็เป็นการลดต้นทุนให้กับตัวเองให้กับชาวบ้านเนาะก็ได้เป็นแหล่งเรียนรู้เนาะอันนี้สนใจเนาะ
ใช่ สนใจค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยพาพี่เขามาเบื้องต้นพี่เขาจะเผาหนูเลยพาพี่เขามาดูเพราะว่ารู้ว่าอบตมีโครงการดีๆแบบนี้ก็เลยอยากจะให้พี่เขาอะเอาไปทำค่ะ
คือไอ้การเผาเนี่ยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะช่วง
ใช่ใช่
ผิดกฎหมายด้วยถ้าใครไม่รู้ก็ไปเผาขึ้นมันเป็นการทำลายทำให้เกิดฝุ่นที่ทางรัฐบาลทางหน่วยงานเขากำลังรณรงค์กันทำให้เกิดฝุ่นเกิดโรคเกิดอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยระพินมานี่หน่อยสิ
ครับ
เดี๋ยวพาชาวบ้านที่เขาสนใจนะไปดูแปลงระพินที่ทำเอาไว้ที่บ้านที่เป็นตัวอย่างนะทำที่บ้าน
ทำไปแล้ว
จะได้รู้ว่าขั้นตอนทำแบบไหนแล้วมันมีประโยชน์อะไรได้ประโยชน์ยังไงเนาะก็เดี๋ยวให้ไปดูบ้านระพินเนาะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
ได้ค่ะพี่จะตามไป
เดี๋ยวเปิดตู้ก่อน กองที่ว่าที่อบตเขาสอนนะ
อ๋อ อันเนี้ยนะ
เอออันนี้
ต้นไม้บ้านแก่เยอะด้วยอ่ะ
เออ มันก็เอามารวมกองกวาดแล้วก็รวมกองเสร็จปุ๊บเราก็เอาพอดอราดเลยใส่น้ำเสร็จปุ๊บเราก็เอาขี้วัวมาใส่แล้วก็ทับกันไปทับกันมาเป็นชั้นๆนี้แหละแล้วมันก็จะได้เนี่ยอีกกองนู้นน่ะได้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อบต.เขาสอนประมาณ 3-4 รอบแล้ว นี่
แล้วนี่กี่วัน
อันนี้ประมาณ 6 เดือน
6 เดือน
อันนี้ประมาณ 6 เดือนเนี่ย มันจะเป็นขุยๆ อย่างนี้เลย มันก็ขายได้
ค่ะ
อย่างเงี้ย นี่ อันนี้ไปรับความรู้จาก อบต. นะ ไอ้ที่เขาสอนทำปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ย นี่ถุง ขายไปบ้างแล้ว ขายไปบ้างแล้ว อันนี้ได้ขายแล้ว ก็เราก็ไม่ต้องเผา ไม่มี PM 2.5 แล้วใบไม้ที่เราใช้ก็ใบไม้บ้านเรานี่แหละ
ทำเสร็จแล้วอะ เราไปทำอะไรได้มั่งอีกกันน่ะ
มีใส่ถุง เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้ขายนะ เดี๋ยวเราไปขายส่วน มันเป็นปุ๋ยคอกเลยประมาณนั้นเลย ปุ๋ยบำรุงดิน ปุ๋ยบำรุงพืชอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็โรยไปเลย โรยในระยะรากมันนะ เนี่ย อย่างเงี้ย เราก็โรยไปอย่างเงี้ย นี่โรยเมื่อวาน พี่พามาดูนี่ดีมั้ย
ดีมากเลย ปกติฉันเผาตลอดเลย กวาด กวาดเสร็จปุ๊บฉันก็เผาทิ้งเลย อันนี้รู้แล้วว่าได้ความรู้จาก อบต. แล้ว เดี๋ยวฉันเอากลับไปทำบ้านมั่ง จะได้ไม่มีควันไปเป็นไอ้
PM
PM เนาะ 2.5
ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลทับผึ้ง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนำเศษใบไม้ เศษผักมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อลดการเผา เพื่อที่จะได้ไม่เกิดฝุ่นละออง เกิดควัน PM 2.5 แล้วก็ยังมาทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อบำรุงต้นไม้นะครับ แล้วก็เรื่องของการเกษตร อย่างน้อยก็เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาส เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องจะได้ประโยชน์จากการทำปุ๋ยหมักในครั้งนี้